เพื่อนๆวันนี้ก็จะมาปลูกปลูกผักนะครับปลูกผักก้านจองคือผมเตรียมสถานที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คืออ่างนะครับ ที่จะปลูกผักนะครับผักก้านจองนะครับ บ้านผมเรียกผักก้านจองใครไม่รู้จักผักผักก้านจองนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เป็นยังไงนี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้คือดอกเขานะเนาะนี่ดอกนะครับ <laughs> อ่ารสชาติจะ อ่าขมหวานนะครับหวาน ขมอมหวานนะครับเนาะ รสชาตินะครับเราลวกสุกนะครับกินดิบก็ได้ครับ ผักนี้จะ ไม่มีศัตรูพืชนะครับ ก็ทำการปลูกกันเลยครับเพื่อนๆนะครับ ปลูกไม่ยากครับเนาะ นี่คือปลูกแล้วนะ ปลูกครับปลูกนะครับ ปลูกนะครับปลูกไม่ยากนะครับ ปลูก ปลูกเป็นมาแล้ว ผักก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ขึ้นก็มีนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับนะ อีกกระถางหนึ่งนะครับ อีกกระถางหนึ่งนะครับ ท่อนี้รั่ว ปลูกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับปลูกผักก่อนนะครับ มีน้ำเลย ปลูกไปเลยนะครับ นี่ต้องเอาน้ำออกนะครับเอาน้ำออก น้ำเยอะเกิน ผักยังไม่งาม เอา แล้วก็ปลูกไปเลยนะครับเดี๋ยวผักผักนี้ไร้สารนะครับไม่ไม่มีศัตรูพืชนะครับ ถ้าไม่งามเราก็เอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ แป๊บเดียวก็ได้กินครับไม่ถึงเดือนนะครับ นะครับ อีกกระถางหนึ่งนะครับ อันนี้ซ่อมนะครับอันนี้ปลูกแล้ว อันนี้ เก็บกินอยู่ประจำนะครับ ปลูกผักก้านจองนะครับนะสำหรับ อี พี นี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีนะครับ